สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ตอนนี้เวลานี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ คนที่คุณนึกถึงเขา เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ เรามาดูสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไรในตอนนี้ เป็นอย่างไร เทพบุตรยุติธรรม เทพอังคาร ท้าวทัตตรส ความรักที่คาดไม่ถึง หรือออกจากอุปสรรคปัญหาได้แบบคาดไม่ถึง ถ้ามีอุปสรรคปัญหาระหว่างคุณกับเขา คุณกับเขาเหมือนตั้งกฎเกณฑ์เงื่อนไขในเรื่องความรักไว้สูงและสมบูรณ์แบบ เขาก็คาดหวังกับคุณ คุณก็คาดหวังกับเขา ให้ได้ดังที่คุณคิดคุณต้องการ ความรักเหมือนอยู่ในสนามรบ ความขัดแย้ง ก็มีทางออกได้แบบคาดไม่ถึง แต่เป็นความรักที่มีความซื่อสัตย์มั่นคงจริงจัง จริงใจให้กันและกัน ทุ่มเทให้กับความรัก สถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขาในตอนนี้ อันนี้ก็เหมือน ความรักที่ไม่หวานขาดความใจเย็นสุขุมนุ่มนวล คาดหวัง แต่ก็มีทางออกได้ ถ้ามีความมีอุปสรรคปัญหาแบบคาดไม่ถึง พบไปในทางที่ดีได้ แล้วปรับความเข้าใจกันได้ เพราะยังมีความรักความซื่อสัตย์ให้กันด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงใจ ทุ่มเทให้กับความรักระหว่างคุณกับเขา ที่ทุ่มเทให้กับความรัก รักมากจนไม่สามารถจะรักใครได้อีก แต่ตั้งกฎเกณฑ์เงื่อนไขไว้สูงและสมบูรณ์แบบ เพียบพร้อมให้ได้ดังที่ คุณกับเขาต้องการ เขาก็ต้องการให้คุณได้ดังที่เขาต้องการ คุณก็เหมือนกัน คาดหวังกับเขา แต่เป็นดูเหมือนขัดแย้งกัน สถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขา เขาคิด ณ ตอนนี้เวลานี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ คิดและรู้สึกยังไงกับคุณอีก คนที่คุณนึกถึงเขา รู้สึกยังไงจะทำอย่างไรกับคุณ ความเพียร มุมมองในเชิงบวก มองในคุณในทางที่ดี เพียรพยายามปรับความเข้าใจกัน ในความรักนี้ไปในเชิงบวก ไปในทางที่ดี ความสามารถในการรัก จะรักคุณ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ ผ่อนคลาย พักผ่อน ผ่อนคลาย มีความสุข ความรู้สึกเขา ความเพียรพยายาม ปรับความเข้าใจกัน ความเข้าใจกัน ความรัก ความมั่นคง แล้วคิดในเชิงบวก ความรักไปในทางที่ดี ความสามารถในความรัก จะรักคุณได้มาก รักคุณ ความรู้สึกเขา ณ ตอนนี้เวลานี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณอีก ความคิดความรู้สึกเขา ตัวเขาดูวิตกกังวลวุ่นวาย ความรักหึงหวง ดูดูจะไม่เข้าใจหรือเขาวุ่นวายวิตกกังวลคิดวุ่นวาย เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา รักแต่เขารักคุณมาก หึงหวงห่วง กามเทพ เขารักคุณ รู้สึกอยากอยู่ใกล้คุณ มีคุณอยู่ในความฝันหวังปรารถนา มีความสุขคิดถึงคุณ หรือการเริ่มต้นใหม่ หรือความรักที่ดีที่สดใส ออกจากอุปสรรคปัญหาที่เขาวุ่นวายวิตกกังวล มีคุณแล้วเขามีความสุขเหมือน ชีวิตเป็นสีชมพู ความรัก ความโรแมนติก ความ ความสุขได้คิดถึงคุณ อยากอยู่ใกล้คุณ มีคุณเป็นคนรัก พระนางสุรัตวดี ว่าคุณเป็นคนสวย คนหล่อ วางแผน เหมือนเขาตั้ง ตั้งว่าความรักต้องรู้จักสร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกัน มีเป้าหมายที่ชัดเจน มองเป้าหมายในความรัก วางแผนอนาคต มีอนาคตที่ชัดเจน สร้างครอบครัวความรักที่อบอุ่น มีความสุข พระทักษะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะต่อสู้ เอาชนะอุปสรรคปัญหาใช้เหตุและผล พระขันธกุมาร เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณในตอนนี้เวลานี้ เขารักคุณนะ ห่วงใย แต่เขาวิตกกังวลวุ่นวายในความรักนี้ ดูจะยังไม่เข้าใจกัน ว่ามีอุปสรรคปัญหาต้องแก้ไข ความหึงหวง ความไม่เข้าใจกัน คุยกันไม่เข้าใจ หรือมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้รัก คนอื่นที่ไม่หวังดีเข้ามาทำให้คุณกับเขาไม่เข้าใจกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรเขาก็จะเอาชนะใจคุณ อดทน โอนอ่อน ผ่อนตาม ให้คุณยอมรับเขา ว่าเขาอยู่ในห้วงแห่งความรัก เขาว่าคุณเป็นคนสวยคนหล่อดูดีมีเสน่ห์ เขารักคุณ หวัง ว่าสร้างครอบครัวด้วยกัน เป็นครอบครัวที่อบอุ่น วางแผนชีวิต สร้างมองอนาคต ที่ชัดเจน และจะแต่งงานมีความสุขความรัก วางแผนอนาคต ณ ตอนนี้เวลานี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณอีก เกลียดชัง อันนี้ก็วุ่นวาย วิตกกังวล เขาว่าคุณจะไม่รักเขา ว่าตัวเขา รักลวง วิตกกังวล ว่าคุณจะไม่รัก ว่าหลอกลวง ความผิดหวัง หรือตัวเขาต้องการความเข้มแข็ง ความอดทน แต่เขาแสดงความร้ายกาจออกมา ความที่ทำให้คุณเจ็บ เขาก็เจ็บ แต่คุณอยู่ในหัวใจเขาเบิกบาน มีความสุข ความรู้สึกเขา ตอนนี้มีคุณอยู่ในหัวใจ คุณดูดีมีเสน่ห์ ดูหล่อ ดูสวย เป็นคนที่เก่ง เพียบพร้อม ทุกอย่าง เขารัก คุณคือคนที่ใช่ วุ่นวาย วิตกกังวล เหมือนกองไฟในมือ เป็นทาสเธอ เขารักคุณอย่างไม่มีเงื่อนไข ยอมคุณทุกอย่าง เป็นทาสคุณ รักคุณ ความ ณ ตอนนี้เวลานี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ แต่เขาคิดความวุ่นวายวิตกกังวล แต่เขาก็รักคุณ แล้วก็วิตกกังวลว่าจะเป็นอย่างไร จะทำอย่างไร หาคำตอบ หาเหตุผล เขารัก แล้วก็วุ่นวายวิตกกังวลกองไฟในมือว่าจะทำอย่างไร หาเหตุผล แล้วเขาก็อดทนต่อสู้เอาชนะอุปสรรคปัญหา เพราะเขาเป็นทาสคุณรักคุณ เรามาดูความคิดความรู้สึกของเขาคิดอย่างไรอีก ณ ตอนนี้เวลานี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณอีก ความทรงจำ คิดถึงคุณ รักคุณ ไม่ลืมคุณ คิดถึงสิ่งดีๆ ที่มีคุณกับเขา คุณอยู่ในความทรงจำเขา ไม่ว่าจะนานแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร เขาไม่ลืมคุณ คิดถึงคุณ ไม่ว่าคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร ร่วมยินดี ไม่ว่าคุณจะคิดจะทำตัดสินใจอะไร เขาก็จะยินดีกับคุณ ร่วมยินดี เขาวงกต ดูตอนนี้ว่าระหว่างคุณกับเขาดูซับซ้อนมีปัญหายังอยู่ในเขาวงกต แต่เขาก็จะต่อสู้เอาชนะอุปสรรคปัญหาเพราะเป็นคู่กัน เป็นคู่ความสุขความสมหวัง เปิดเผยให้ทุกคนคนอื่นมาร่วมยินดีด้วยกับคุณกับเขามีความสุข คิดและรู้สึกวิตกกังวลคุกคาม รับขวัญน้อง คิดถึงนำสิ่งดีๆมาให้คุณการรับขวัญ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณอีก คิดถึงคุณ คุณอยู่ในความรู้สึกความทรงจำของเขา เขาจะยินดีกับคุณไม่ว่าคุณจะทำอะไร แต่เขาก็มีความวิตกกังวลวุ่นวายใจ ไกลห่าง ยังจับต้องไม่ได้ เขาก็คิดถึงกตเวที เขาจะมามาตอบแทนคุณ สิ่งที่คุณดีกับเขา คุณทำ เขายังมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ เขาจะมารับผิดชอบ เปิดเผยให้ทุกคนรู้ ให้ทุกคนมาร่วมยินดีกับคุณกับเขา ว่าคุณเป็นคู่กัน รอ รอไปด้วยกัน ไม่ว่าจะอยู่ในอุปสรรคปัญหาที่ซับซ้อน เขาอยากให้คุณรอเขา แล้วเขาก็รอคุณ รอ รออย่างมีความสุขและไปด้วยกัน ที่อยู่ที่ได้ไปด้วยกัน ความสุข ไม่ว่าจะเกิดอะไรอ่ะ อยู่ในเขาวงกต ปัญหามากมาย ความซับซ้อน ก็จะรอ ว่าคุณก็รอเขา เขารอคุณ รอที่จะไปด้วยกัน เยอะ แล้วเขาวิตกกังวล คนหนึ่งต้องไกลต้องห่าง การยื้ออยากให้อยู่ใกล้ คนหนึ่งต้องเสียใจ คนหนึ่งต้องไป ต้องไกล ต้องห่าง หลงรักตัวเอง เขาพูดกับตัวเขาว่าจะทำอย่างไรต่อไป คิดรู้สึกอย่างไรกับคุณ หรือเขาเคยเอาแต่ใจตัวเอง ไม่สนใจคุณ ตอนนี้เขา เขารู้แล้ว เขาเข้าใจแล้ว เขาคิดถึงคุณ คุณอยู่ในความทรงจำเขา คิดและรู้สึกกับคุณ